ไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ในช่วงประเทศไทยก็วิกฤตโควิด โควิดไม่ใช่โควิดผู้ผิดใหญ่คอโควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ว่าจะพูดคุยกันวันละนิดนะครับเมื่อเช้าวันอาทิตย์นะฮะหยุดออกกำลังกายหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชมครับ พักผ่อนกล้ามเนื้อนะครับเพราะรู้สึกว่าจะเริ่มล้าแล้ว ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่นะครับ วันนี้กล้ามเนื้อพักผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่สวนนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ครึ้มๆอากาศดีนะครับอ้าวไหนของพ่อสักชิ้น เอาแบบยาวๆเลยไง อุละภาษาเขมร อุละนะฮะอุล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 ะนะฮะภาษาไทยก็แตงโมนะครับ อืม หวานครับหวานรู้สึกว่าจะปลูกเองไหม
ใช่ปลูกเอง
คุณชัยนะครับ
ทำไมไม่แตงโมอยากกิน
คุณชัย อืม
กินได้ไหมอ่ะเอาไปกินนะไม่เอา
อืม
ที่ไหนอ่ะ
อร่อยครับหวานมากเลย
ที่ใส่รองเท้าอีกได้ไหม
มาอีกไหมลูก
ลมเย็นๆครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเช้าก็ผมมาดันพยุงอีกต้นหนึ่งนะครับ เมื่อวานต้นต้นริมรั้วนะครับต้นนู้นนะครับเขาเอ็นล้มมาแล้วผมก็ดันขึ้นไปนะครับ แล้วเมื่อเช้าก็มาดันอีกใช้ไม้ค้ำค้ำเอาไว้แล้วก็เชือกผูกกับเหล็กนะครับกลัวพยุงจะล้มนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้ไงครับ พายุฝนมานะครับ ก็ซิวละสัน
เล็บขบปะ
<laughs> หวานนะครับ อืม
ตกใจเหรอ
อืมปลาแอมปลาแอมนะภาษาเขมรปลาแอมคือหวานนะก็หวานนะอะไรประมาณนี้ครับปลาแอมนะปลาแอมจะนับหวานมากนะครับ
ไหม
อืม
เรื่องแม่อยากจะกินสักชิ้นนะ
อร่อยไหม
ไม่ใช่พอเม็ดแตงโมลงกับพื้นครับก็เป็นเป็นแตงโมเลื้อยเต็มที่
เห็นไหม
ผมโชคดีนะครับที่ปลูกอะไรก็เป็น
เอาสองชิ้นนี้
นะครับ วันนี้ผมก็เอากระเจี๊ยบนะครับ
เอานั้นเลย
เอากระเจี๊ยบมามาลงก็ดูการเจริญเติบโตนะครับ มันมีกระเจี๊ยบที่ผมเอาฝักสักสองฝักแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ไปโรยเป็นแถวตอนนี้ขึ้นแล้วครับ ตรงต้นพยุงนั่นแหละครับ เดี๋ยวกินกระเจี๊ยบไม่ไหวไม่ไหวนะครับ แล้วข้างหลังผมเนี่ยก็คือถั่วพูนะครับกำลังเลื้อยอยู่นะครับ
เอาดิ
แล้วก็ตะไคร้หอมนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเสียงนกอ่ะสังคมออกรายการเนี่ยสังคมให้มาที่โบให้มามันเกาะพ่อที่เกาะไป
อืมไม่ไปละอืมกินเลย
ไม่เกาะอ่ะ นะฮะ นกนกฮะนกเกาะเห็นไหมฮะบอกว่ามันกำลังกินแตงโมเหมือนกันนะครับนก นกอะไรนะนกอ่า พันอะไรนะนกแก้ว
พันมาคอพาน
พันมานกแก้วมาคอ
พันมาคอ
นะมาแตงโมสักคิด นะครับ ไอ้ยะยา เดี๋ยวกินนี่ดีกว่าไม่มีเม็ดเออตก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  นกแก้ว พันมาคอ กำลังกินแตงโมเหมือนกันอ่ะ เรียก ตกดินกินได้ตกหากิน
อืม นี่เห็นไหม
เรียกก็ตือตกนะครับ
นี่ อ่ะ เพิ่งเห็นนะเจน
เขารู้นะนะ
รู้ไหมกินแตงโมไหม อืม
เดี๋ยวนี้ยังต้องป้อนอาหารไหม
ลองบ้วนเอเม็ดแตงโมดูครับมันจะเกิดอีกป่ะ อืม หวานมากครับ
เอ๊ะดูตำลึงสิ
อืม
เมื่อวานเพิ่งเก็บ
ตำลึง ขึ้นอีกแล้วไม่ได้ฝนแล้ว ว่าฝนตกหนักเลย
เนี่ยเมื่อวานเพิ่งเก็บไปนะเนี่ย
ฝนตก
นี่ของเรา ของเราอยู่นี่ อย่างเงี้ย
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
นะครับตกเลย
กินแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูต้น อะไรอะไรนะกระเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ <sighs> อันนี้คือ นี่ครับอันนี้คือต้นเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ฮะ สูงสูงนะครับมุมสูง ไม่ได้ครับผมย้ายต้น แม่ต้นอะไรนะแม่ต้นอะไรนะ
สตอ
สตอนะครับ พอย้ายมาปั๊บแทง
เอาน้ำมาด้วยนะเปิดน้ำมาด้วย
เนี่ยพอย้ายปั๊บแทงรากเลยไอ้แทงแทงยอดมาเลย แสดงว่าอยู่ตรงดินทรายเขาไม่เปิดเนี่ยเนี่ยตรงนี้เกิดแล้วเห็นนะ นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับลองปลูกสตอดูสักต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เปิดเอาน้ำมาหน่อย
จ้ะ น้ำทำไมล้างล้างมือ นี่ฮะพยุงต้นนี้ นะครับ ผมกลัวเขาจะล้มนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยใช้ สายไฟนะดึงไปที่เหล็กนู่นเลยนะครับแล้วก็ไม้ค้ำอีกอันหนึ่ง นะครับ เมื่อวานนี้เขาเอ็นมามากเลยฝนตกนะครับนี่พยุงนะครับได้ร่มพยุงนะครับคุณผู้ชมครับ นะ ต้นต้นนี้กันเก่านะครับกันเก่าก็ไม่ล้มแล้วนะครับนี่คือต้นพยุงอีกต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็เมื่อวานเอ็นมาเอ็นมาอย่างนี้เลยสี่สิบห้าองศา มานี่เลยเดี๋ยวผม กับภรรยาและลูกช่วยกันดันแล้วก็ใช้ เชือกมัดที่เอ่อ เหล็กนะครับให้เขาทรงตัวให้เขารากเขาแทงกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยนะครับนี่นะครับผมอยากให้เห็นตรงนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือเอ่อเอ่อ กระเจี๊ยบนะครับ ผมหว่านเป็นตัว L นะฮะ ผมเซาะเซาะแล้วก็เอาเนี่ยมานะฮะกำลังเกิดเลยครับกะอยู่มุมนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้ปั๊มน้ำบ่อลงในสระนะครับ เพราะว่า ฝนมาเมื่อวานเนี่ยนะครับทำให้สระน้ำเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศดีดีนะครับนี่นะครับสวนบ้านพีพัทยานะครับ พูดคุยกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สนอมนะเมียนประเมียนประเนอะบัดเนอะ